ได้ป่ะพ่อ ครับ ปลายัง โอ้ปลากระแยงเขาอยู่ดอก พูดอะ สวบจบจบอยู่ก็มาต่ำด่างได้ปะ ปลาร้ายขนาดนี้ ปลาปริญญาตรีว่าปลาน้องนี่ <laughs> ครับ เข้ามาครับผม พ่อมายามด่างครับพ่อแล้วเลี้ยงมันถามพ่อแล้วพ่อแล้วเลี้ยง ผมวิธีสามวิชาวบ้านบ้านเฮาครับ ก็ได้กินแรงใครก็บอกมาใครก็บอกมานะพ่อเนาะ ใครก็บอกมาหากันยังมาเหรอ ป่าน้องธรรมชาติครับผม ป่าน้องธรรมชาติแสบครับนานี่นาฝน น้ำไหล ด่างจักเส้นพ่อ ด่างสี่เส้นหา สี่เส้นหาพ่อใส่ นี่แหละครับผมที่ยิบ <laughs> หลายเจ้าครับผม น้องธรรมชาติ ปลากระแยงเพราะว่าได้ปลากระแยงปลาได้อยู่ พอแล้วเลี้ยงครับผมธรรมชาติ ทำมาหากินครับผมข้ามมายามดัง พอก็ใส่ทิมใบจังซี่แหละพี่น้อง จะมาปลดว่ามึงมาได้บ่นะครับ พอได้อยู่พอแล้วเลี้ยง สี่เส้น สี่เส้นหาเส้นนะครับ ตัวปลากำลังงามซ้ำนี่ หลายอยู่เด้พี่น้องมันว่าบ่มีเด้พูดนะมึงดูไอ้สวบจบๆมีแต่ปลาเด้ครับสวบจน แต่มันต้องสวบอยู่นอกด่างครับผม หลายปลาน้องนี่พูดนะ เตี้ยขึ้นเป็นขึ้นบักใหญ่เลยล่ะครับ แต่ว่า มันหัง ตัวใดตัวบ่คือยังว่าล่ะครับได้ทุกตัวมันก็สิบ่มีขยายพันธุ์เนาะ นี่ครับผมน้องน้ำอย่างงามครับน้องน้ำธรรมชาติได้พี่น้องเด้อ หาอยู่หากินครับผมบ้านเฮียหาปลาไอ้ไส้ดังนะครับ วิธีสารวิธีชาวบ้านเฮาครับผม ทำพอให้เราได้อยู่นะครับ พอแล้วเลี้ยงนะครับ ปลาสดๆหนึ่งก็ได้ปิ้งก็ได้พี่น้อง ตัวใหญ่ก็ลาบหมดแล้วเนาะ ว่าได้บ้านเฮาฝากกับผมบรรยากาศ ยามดังยามมือแรงครับผมช่วงประมาณหาโมงแรงนะพี่น้องเด้อหาโมงแรงหกโมงแรงครับพี่น้อง ยังมีเว้นบ่ไหวฮ้อนนะครับ ช่วงนี้กำลังโอเค บรรยากาศกำลังดี แดดลมลมตกครับ กูนะสวบไปแล้วทางหนึ่ง สวบปลาขึ้นนี่เอ้ยบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันห่าวฝนนี่ตกว่าวะ ปลาลายครับผมน้องนี่ลายลาย เห็นเห็นเลยนะว่าปลาขึ้นปลาสวบนะครับผู้ใดว่าบุมีนี่ พอเสียครับผมนายแม่นปลาตองครับพี่น้อง ปลาตองกับสีได้ลาบ นี่นะครับ บ่อได้บานบ่ได้ลงไปได้บ่อได้บานบ่ได้เก่งน้ำเนาะ บ่ได้เก่งน้ำเพิ่งพอเพิ่นนะครับ ผู้ก็เจ้าหาเขาเจ้าชำนาญนี่ครับพอเพิ่นหาเก่งน้ำนะครับผมทั้งหลัง เป็นไผ่บางใหญ่เลยพุ่นปลาอย่างวุ้นี่ ขึ้นเป็นไผ่เป็นไผ่เลย ออกมันเก่งน้ำหามาแต่ไหนแต่ไรเนาะเขาเจ้าเกิดอยู่กับแม่น้ำครับผม พอได้บ้านก็ทำ เด็กหน่อยรุ่นใหม่นะครับผมเรียนรู้กันไปครับพี่น้อง วิถีอีสานวิถีชาวบ้านนะครับผมหาอยู่หากินครับพี่น้อง พอได้บ้านเอามาฝากครับผมทำมาหากิน อีสานบ้านเฮานะครับผม ขยันบ่มีอดครับ น้องน้ำใหญ่โตครับพี่น้องพี่น้อง บ่ได้บ้านมาฝากกับผม ครับผมทำมาหากินบ้านแฮได้อยู่บ้านบ้านใส่ด่างบ่ค่อยบ่ค่อยบันไดครับผม แค่นี้เนาะครับผมเอาฝากครับผมบ๊ายบายครับ